สวัสดีครับ ผมมาจากนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นะครับ อุปกรณ์ดัดเหล็กสองระบบนะครับ อุปกรณ์อุปกรณ์ดัดเหล็กของเรานะครับ จะมีส่วนประกอบ ชิ้นส่วนนะครับ มี พูเล่อยู่หกตัวนะครับ แล้วก็มี เพลาอยู่สามเพลานะครับ แล้วก็มีพวงมาลัยครับ แล้วก็มี แม่แรงนะครับ ลำดับการทำงานของอุปกรณ์ดัดเหล็กนี้นะครับ เราจะสอดเหล็กเข้าระหว่างแกนนะครับ ทั้งสามแกนนะครับ เมื่อเรา สอดเหล็กเข้า เข้าระหว่างแกนทั้งสามแกนแล้วนะครับ เราก็จะปรับแม่แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราปรับแม่แรงพอตึงมือนะครับ เราก็จะหมุนพวงมาลัยนะครับ ไปทางซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ไปที่แกน
ประกาศจากส่วนงานอำนวยการ ขอให้หัวหน้าห้องประจำชั้น ป สองทุกห้อง มารับเสื้อกีฬาสีที่โรงเอโรงล้างด้วยค่ะ
แล้วก็ เราก็จะ
ประกาศจากฝ่ายอำนวยการ
ปรับแม่แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ขอให้หัวหน้าห้องประจำชั้น ป
จนกว่าเราจะได้ความโค้งของ
สองทุกห้อง
เหล็กตามที่ต้องการนะครับ
มารับเสื้อกีฬาสีที่โรงเอโรงล้างด้วยค่ะ
ผมที่สองนะครับ เราจะทำการหมุนด้วยสว่านนะครับ แล้วก็บวกกับการปรับแม่แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปรับแม่แรงให้ตึงมือนะครับ แล้วก็ปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้ ความโค้งของ เหล็กตามที่เราต้องการนะครับ ผมก็ จะขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ผมครับ